NVIDIA กับปัญญาประดิษฐ์ พันธมิตรที่ขับเคลื่อนนวัตกรรม NVIDIA บริษัทเทคโนโลยีชั้นนำที่โด่งดังจากชิปประมวลผลกราฟิก กำลังสร้างบทบาทสำคัญในโลกของปัญญาประดิษฐ์ AI บทความนี้มุ่งเน้นไปที่ความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่าง NVIDIA กับ AI อธิบายว่า NVIDIA ขับเคลื่อนนวัตกรรม AI อย่างไร และวิเคราะห์ผลกระทบต่อโลกของเรา หนึ่ง NVIDIA กับชิปประมวลผล AI หัวใจสำคัญของ NVIDIA คือ จี พี ยู หรือหน่วยประมวลผลกราฟิกชิปเหล่านี้ ถูกออกแบบมาเพื่อประมวลผลข้อมูลแบบขนานจำนวนมหาศาล ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับงาน AI จี พี ยู ของ NVIDIA ทำหน้าที่เป็นเครื่องเร่งความเร็วสำหรับ AI ช่วยให้นักพัฒนา ฝึกโมเดล AI ขนาดใหญ่ได้เร็วขึ้น ใช้งานโมเดล AI กับข้อมูลขนาดใหญ่ได้อย่างราบรื่น พัฒนาแอปพลิเคชัน AI ใหม่ๆ ที่มีความซับซ้อน สอง NVIDIA กับคลังซอฟต์แวร์ AI นอกเหนือจากฮาร์ดแวร์แล้ว NVIDIA ยังมีคลังซอฟต์แวร์ AI ที่ครอบคลุมช่วยให้นักพัฒนา พัฒนาโมเดล AI ได้ง่ายขึ้น ปรับโมเดล AI ให้เหมาะกับงานเฉพาะ ใช้งานโมเดล AI บนแพลตฟอร์มต่างๆ สาม ตัวอย่างแอปพลิเคชัน AI ที่ขับเคลื่อนโดย NVIDIA เทคโนโลยี AI ของ NVIDIA ถูกใช้งานในหลากหลายอุตสาหกรรม ตัวอย่างที่น่าสนใจ การแพทย์ วิเคราะห์ภาพถ่ายทางการแพทย์วินิจฉัยโรคพัฒนาการรักษา การขนส่ง พัฒนายานยนต์ไร้คนขับ ระบบขนส่งอัจฉริยะ การผลิต เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตตรวจสอบคุณภาพสินค้า การเงิน วิเคราะห์ข้อมูลการเงินตรวจจับการฉ้อโกง เกม พัฒนาเกมที่มีกราฟิกสมจริงประสบการณ์เสมือนจริง สี่ ผลกระทบต่อโลก เทคโนโลยี AI ของ NVIDIA กำลังสร้าง Impact ต่อโลกของเราในหลายด้านเช่น การพัฒนาอย่างยั่งยืน NVIDIA สนับสนุนการวิจัย AI เพื่อแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม เช่น การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การเข้าถึงบริการต่างๆ AI ช่วยให้ผู้คนเข้าถึงบริการต่างๆ เช่น การศึกษาการรักษาพยาบาลได้ง่ายขึ้น การยกระดับเศรษฐกิจ AI ช่วยให้ธุรกิจต่างๆ มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ห้า อนาคตของ NVIDIA กับ AI NVIDIA มุ่งมั่นที่จะพัฒนาเทคโนโลยี AI ต่อไป มุ่งเน้นไปที่พัฒนาชิปประมวลผล AI ที่มีความเร็วแรงและประหยัดพลังงานมากขึ้น สนับสนุนนักพัฒนาและบริษัทต่างๆ ในการพัฒนาแอปพลิเคชัน AI ใหม่ๆ ผลักดันให้ AI ถูกใช้งานอย่างมีความรับผิดชอบ